สวัสดีจ้ะ วันนี้เราจะมา ตัดต่อ ภาพนิ่งด้วยโปรแกรม EDIUS6 นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมา นี่นะครับ วันนี้จะตัดต่อเฉพาะภาพนิ่ง ทั้งหมดเลยนะ ไม่ต้องแบบ มีวิดีโอปนนะ สมมุติว่าเราถ่ายภาพนิ่งมาอย่างเดียวไม่มีวิดีโอแล้วก็มาที่ แต่ผมจะถ่ายเพื่ออัพลง YouTube เปิด New Project นะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อเป็น อะไรครับภาพนิ่ง ภาพ อย่างเดียวก็ได้นะครับแล้วก็ เอามาโปร ก็มาที่ 1280 720 25p นะครับตัวนี้ 16:9 ก็ประมาณนะผมก็ไม่ค่อยเก่งมากแต่ว่า ทำลง YouTube แล้วก็ จะเวลาเปิด ชมทาง YouTube จะรับชมได้ง่ายกว่า ครับ คลิกโอเคครับ แล้วก็รอให้ตัวโปรแกรมอันนี้คือหน้าโปรแกรมของ EDIUS6 นะครับ ไหนเลื่อนดูนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการทำงานให้ง่ายก็ติ๊กซ้ายมือตรงนี้นะครับ ซ้ายมือให้ขึ้น ประมาณนี้สีส้มขึ้นมานะครับซ้ายมือสุดตรงนี้นะครับ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็สำหรับท่านที่ อ่านภาษาอังกฤษออกก็จะง่ายหน่อย ต่อไปก็เปิด งานที่เราจะตัดต่อก็คือ ผมเปิดที่ได้ดีนะครับอันนี้ ก็ ดูภาพนิ่งนะครับ เนี่ยเพิ่งไปถ่ายมาอันนี้ เราก็ดึงภาพนิ่งมาใส่ได้เลยนะครับ อันเนี้ยคือ EDIUS6 จะสะดวกก็ตรงนี้นะครับสมมุติว่าดึงเข้ามาหนึ่งรูปแล้วนะครับ สังเกตว่าตรงนี้ยังเป็นขอบสีดำนะฮะตรงนี้ ยังสีดำอยู่ก็ประมาณเหมือนยังเป็น4:3นะครับ เดี๋ยว3เรามาที่ ไทม์ไลน์หรือตรงนี้เขาเรียกว่าตรงที่เราวางภาพนิ่งไปเมื่อกี้ นะครับ คลิก ให้รู้ว่าเราจะทำงานกับรูปตัวนี้นะครับคลิกซ้ายทีหนึ่ง เพื่อว่าจะทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้เนี่ยถ้าเราคลิกตรงนี้ปุ๊บสีมันจะขึ้นว่าเราจะทำงานที่ภาพนิ่ง แล้วก็คลิกขวานะครับ มา ข้างล่างสุดเลยเนี่ยนะครับ เขาอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ property อะไรไม่ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ แต่อาศัยจำนะครับ คลิกซ้ายไปเลยนะครับ แล้วก็มาตรงที่ ตรงนี้นะฮะ ติ๊กซ้ายครับ ซ้าย ลงมาที่ 16:9 นะครับ แล้วก็มาที่ ตรงนี้ครับ แล้วก็กดโอเค เนี่ยนะครับ สังเกตว่าจะเต็มจอแล้วใช่ไหมฮะภาพนิ่ง อันนี้คือเต็มจอ บางทีข้างล่างนะครับจะมีขอบ นิดนึงตรงนี้ครับ เราจะมาที่ขวามือ ตรงนี้ครับจะเป็น layout มองเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยเป็น layout นะฮะเขาเรียกว่าที่กาเครื่องหมายถูกดับเบิลคลิกซ้ายนะครับ ก็จะขึ้นให้เราขยายภาพได้ EDIUS6 ก็คือ จะ มีลูกเล่นไม่ยุ่งยากนะครับเราแตะ คลิกซ้ายค้างไว้นะครับคลิกตรงนี้นะครับคลิกซ้ายแล้วค้างไว้เลยแล้วดึงนิดนึงนะครับ เนี่ยจะขยายเข้ามาอีกนิดนึงก็ไม่น่าเกลียดเพราะว่า ขอบสีดำ จะหายไปเราก็ อย่าลืมกด ตัวตรงนี้นะครับให้อยู่ซ้ายสุด นะครับให้อยู่ซ้ายสุดเพื่อทั้งภาพเนี่ยมันก็ทำงานรวมกันหมดเลยว่าขยายรวมกันนะครับ แล้วเราก็กดโอเค เนี่ยจะได้ภาพ ลองกดเล่นดูนะครับติ๊กตรงนี้ก็ได้ หรือว่ากดที่ space bar ก็ได้ครับ อย่างนี้นะครับหยุด เอากดเนี่ย อันนี้แล้วเราก็ ไปดึงรูปต่อไปเข้ามา ตัวที่เราจะเลือกใส่นะครับว่าเราจะเลือกเอาตัวไหนผมเลือกนี้ เนี่ย ก็ต่อ เหมือนเดิมนะครับ ขอบก็จะเป็นสีดำอีกนะครับเพราะมันเป็นภาพนิ่งอยู่ ขอบก็เป็นสีดำแล้วก็ คลิกขวาเหมือนเดิมครับมาที่ข้างล่างสุดเลย นะครับ แล้วก็ คลิกซ้ายมาที่ติ๊กที่ 16:9 ตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็กดโอเค ภาพก็จะออกมาเหมือนกัน ภาพที่3นะครับ เนี่ยก็ทำเหมือนกันแล้วก็ดึงเข้ามาได้เลยอัจฉริยะมากโปรแกรม EDIUS6 นะครับ แต่ปุ๊บคลิกขวา แต่ข้างล่างสุดเราก็มาที่ แล้วก็คลิกที่ 16:9 ทำเหมือนกันนะครับ ถ้าเรา บางรูปถ้าเราไม่ขยายนิดนึงนะครับเรามากดที่ layout ตัวนี้ double click ซ้ายนะครับ double click จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็ลากเส้นตัวนี้มา เรากดซ้ายค้างนิดนึงแล้วดึงตัวนี้นะครับเพื่อให้ขอบสีดำหายนะครับ ขอบสีดำก็จะได้หายตัวอื่นก็อาจจะทำนี้ แต่ถ้าเรา มองแล้วไม่น่าเกลียดก็ไม่ต้องดึงก็ได้ครับแล้วแต่ตามใจนะครับ ทีนี้ อย่างการเปลี่ยนภาพนะครับ เปลี่ยนภาพมันเร็วไปใช่ไหมเราก็ มาดู Fade in Fade out นะครับ อย่างเงี้ยมีเยอะมากเอฟเฟกต์ลูกเล่น EDIUS นะครับเนี่ยเยอะ เรามาที่ 2D นะครับเนี่ย 2D ตรงเนี้ย เขียนไว้ว่า 2D ของเอฟเฟกต์EDIUS เลื่อนมา อันนี้คือง่ายๆนะครับ เลื่อนมาข้างล่างจะเขียนว่าตัว D อย่างนี้นะ เราก็ดึงมาใส่ระหว่างกลาง ของภาพนิ่งได้เลยครับ เนี่ยใส่ดึงได้เลย ปึ๊บ เนี่ยครับจะเปลี่ยนภาพแบบ smooth เนี่ยครับ จะเปลี่ยนแบบ smooth หรือว่าเรา อยากจะเปลี่ยนลูกเล่นตัวอื่นนะครับอย่างตัวนี้ เราเปลี่ยนเป็น แบบอย่างอื่นก็มีเนี่ยดูนะครับ เนี่ยมีพร้อม มีให้เราเลือกได้หมดนะครับทำเหมือนกัน ไม่จำกัดนะฮะว่าเราจะลงกี่รูป หรือจะมีวิดีโอ มาใส่ร่วมกับภาพนิ่งด้วยก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราชอบ นะครับ เนี่ยคือการ อย่างข้างหน้าเนี่ย อาจจะกดตัว D ตรงนี้มาใส่นะครับเพื่อ ตอนที่เฟดภาพเข้าไป จะได้ค่อยๆ smooth นะครับ อย่างการ เฟดภาพ ตัวนี้ เอฟเฟกต์เราดึงได้นะครับเอายาวเอาสั้นจะให้ค่อยๆมืด สว่างเข้ามาก็ได้อย่างนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ดึงกลับก็ได้ ดึงยาวก็ได้นะฮะเนี่ยอัจฉริยะใช้ง่ายนะครับ EDIUS6 เนี่ยครับ ต่อไปก็คือ อยากจะแต่งเป็น sound เสียงดนตรีใช่ไหมฮะ sound เสียงดนตรี sound เสียงดนตรีก็ เลือก sound ที่เรามีอยู่นะครับอย่างผม มี sound อยู่ เยอะ จะใส่ เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บ ลองดู นะครับ อย่าลืมกด ลูกศรนะครับลูกศรตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับมันจะ เดี๋ยวผมขยาย ขึ้น อย่างนี้นะครับแล้วกดตรง เพื่อจะได้ติ๊ก ตรงนี้เรามิกเสียงปรับเสียงได้นะครับอย่างเงี้ย สามารถดึงขึ้นดึงลงเสียงเบาเสียง ถ้าสมมุติว่ามันเบาเราก็สามารถที่จะเร่งได้อีกแต่ไม่เยอะมากนะครับเพราะ ไม่งั้นเสียงจะแตกนะครับลองดูนะครับ เนี่ย ต่อไปเราก็เสียงเราจะหยุดตอนไหนเราก็สามารถติ๊กซ้ายที่จะไปจุดวงกลมอย่างนี้นะฮะเนี่ย สามารถดึงได้เลย เนี่ยนะครับ ใช้ง่ายมากนะครับ เราไม่ต้องใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษนะเพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับเนี่ย จะดึงลากยาวแค่ไหนก็ได้นะครับ เนี่ย ปรับ ตามใจเราได้เลยเนี่ยนะครับดูนะครับ อย่างสมมุติว่า ผมอยากจะใส่ตัวหนังสือใช่ไหมครับ ใส่ตัวหนังสือว่าอย่างงานเนี้ย สุขสันต์วันวิวามาที่ตัว T นะครับตรงนี้จะเป็นตัว T ใหญ่ๆสีขาวคลิกซ้ายครับ คลิกซ้ายแล้วก็มาที่อย่างตรงเนี้ยจะมีอยู่หนึ่งเขาเรียกว่า T1 ก็คือ track 1นะครับ track 1แต่ข้างหน้าเนี้ยอ่านไม่ออกว่าคืออะไรนะ อ่านไม่ออกครับอันนี้ T1 แล้วก็ track เราก็คลิกซ้าย นะครับจะให้เราใส่ตัวหนังสือนะครับ เนี่ยตามใจว่าเราอยากจะใส่อะไรจะขึ้นตรงเนี้ยจะมีให้เลือกเยอะแยะนะครับเป็นฟอนต์แม่แบบคือตรงนี้เลย อย่างเนี้ยผมจะ เลือกเป็นตัวนี้เราก็ พอแตะตัวนี้เสร็จ เราก็มา แตะตัว T ตรงนี้นะครับเพื่อเราจะพิมพ์นะครับ เนี่ยเราจะพิมพ์ผมพิมพ์ว่า สุขสันต์ นะครับ วันวิวา พอเราพิมพ์ตัวหนังสือเสร็จนะครับผมพิมพ์คำว่าสุขสันต์วันวิวา สังเกตว่า ตัวหนังสือมันยังไม่ชัดนะครับเนี่ย ไม่ใช่ไม่ชัดมันไม่สวยนะครับฟอนต์ก็คือฟอนต์เป็น แต่ยังไม่สวยนะครับ เนี่ย เราก็มาตรงนี้นะครับเลื่อนมาตรง เนี้ย แถบยาวๆนะครับติ๊กทีหนึ่ง เลื่อนหา ฟอนต์แบบ JS นะฮะตัว J เนี่ยนะครับ J หรือ S J กับ S แล้วก็เลื่อนหาเอาแบบ ที่เราถูกใจนะครับเนี่ย แล้วเราจะวางตำแหน่งตรงไหนเราก็เนี่ยขยับได้นะครับ ขยับได้ เนี่ยครับ สังเกตว่าอย่างตัว B เนี่ยเอาเป็นตัวหนาติ๊กอีกทีก็เป็นตัวบางนะครับ เอียง อันนี้นะครับเป็นตัวเอียง อย่าง U ก็จะเป็นมีขีดเส้นใต้นะครับ อย่างนี้ขีดเส้นใต้ นะครับ แต่เราไม่ต้องใช้ขีดเส้นใต้นี่คือทำแบบง่ายๆนะครับ แต่ลูกเล่นก็จะมีเยอะมากกว่านี้ดังนั้นแล้วแต่ จะไป เรียบเรียงเอาเองนะครับ อย่างตอนนี้ตัวหนังสือรู้สึกเล็กไปใช่ไหมครับเราก็มาติ๊กตรงเนี้ย คือค่ามาตรฐานก็จะขึ้น72นะครับ เราก็ กดลบออกเพิ่มเป็น100ได้ไหม อันนี้100นะครับก็ใหญ่ขึ้น เราจะมาเอามาวางทับตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับอันนี้ เพราะเรากลัวว่า background ที่เป็นป้ายอาจไม่ชัด นะครับเราก็มาแต่งอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวดูว่า อันนี้จะผมเลือกฟอนต์ที่เป็น ขอบสีดำ คือจะมีแถบดำอย่างนี้เนี่ยจะอ่านง่าย นะครับ ก็จะดูเป็นสีดำอย่างอื่นก็มีเยอะนะครับให้เลือกเยอะ เยอะมาก EDIUS6 เนี่ยสุขสันต์วันวิวานะครับ ฟอนต์สีขาวตัวหนังสือสีขาวจะ อ่านง่าย หลังจาก พิมพ์เสร็จเรียบร้อยเราก็มาติ๊กซ้ายที่กากบาทนะครับ เนี่ย มันจะ ขึ้นคำว่า ตกลงหรือไม่ตกลงหรือ cancel เราต้องกดว่าตกลงเพราะเราจะใช้ตัวหนังสือตัวนี้นะครับไปวางที่วิดีโอนะครับ ติ๊กซ้ายเนี่ยสังเกตไหมครับ จะเข้ามาอยู่ในวิดีโอแล้ว เนี่ยนะครับ แต่นี่อาจจะเลยขอบนิดหนึ่งสังเกตไหมครับจะมีขอบเส้นสีขาวเนี่ย แล้วก็ลองดูนะครับ แต่ตามหลักก็จะให้ตัวหนังสือเนี่ย มาอยู่ในแถบข้างในก็ดี จะได้เวลาเปิด แต่เนี่ยคือสมมุติเอานะครับสมมุติ อย่างเราจะเปิดดูนะครับ ก็แตะ ได้เลย นะครับ เนี่ย นะครับแต่อีกทีก็หยุดนะครับ เราจะเลือกกลับมาอย่างเงี้ยหรือกดที่ space bar ก็เล่นเหมือนกัน ทีนี้ เห็นว่าจอยังเล็กอยู่นะครับเราเอาเมาส์ลากเมาส์มาตรงนี้ double click double click นะครับ เห็นไหมครับจอจะใหญ่แล้ว นะครับเต็มจอนะอย่างนี้คือตอนรีวิว ดูนะฮะอันนี้เพื่อชมภาพ double click อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็กลับไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ ต่อไป เราจะ นำภาพนี้ เพื่อไปอัพ YouTube นะครับหรือจะไปใช้งาน นะครับจะแปลงเป็นไฟล์ในโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างนี้ เสียงผมจะยังเยอะไปหน่อยนะครับ เราก็ mix เสียงลงดึงเสียงได้นะครับ อย่างนี้ ตามใจได้เลยนะครับจะดึงเสียงขึ้นเสียงลงก็อยู่ที่เรา เราก็ติ๊กที่ อย่างอื่นเราเอา fade in fade out นะครับตัว D เมื่ออย่างเมื่อกี้นะครับ มาใส่ ท้าย จะได้ค่อยๆภาพจะค่อยๆมืดลงอย่างนี้นะครับ อย่างหัวก็ค่อยๆสว่างขึ้น เนี่ยครับสุขสันต์วันวิวา เอฟเฟกต์จะมีเยอะมากนะครับแล้วแต่เราจะเลือกเอา อย่างนี้ผมจะตัดเสียงเพลงนะครับจะเอาไว้แค่นี้ double ซ้ายคลิกซ้ายนะครับคลิกซ้ายที่ดนตรี sound หรือเสียงเพลง EDIUS เราไม่ต้อง ยุ่งยาก กด C นะครับตัว C เนี่ยผมจะลดฝั่งขวาติ๊กซ้ายขวาทีหนึ่ง เราก็กด delete ได้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ง่ายมาก เนี่ย อันนี้คือเราจะตัดงานแบบสั้นๆนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะ ใช้กี่นาที จะใช้ความยาวกี่นาทีก็อยู่ที่ตามใจชอบของเรา ต่อไปเราจะ เอางานออกหรือ Export ออกนะครับไปใช้งานนะ ก่อนอื่น EDIUS เราต้องเขาเรียกว่า หัวท้ายนะครับ เนี่ย จุดหัวจุดท้ายหรือ mark in mark out นะครับอย่างนี้ mark in เนี่ยนะครับสังเกต ถ้ามีทางลัดถ้ามันยังอยู่ถ้าเราไม่ดึงแบบนี้ก็ถ้ามันอยู่ตรงนี้นะครับกด A ได้ขยับได้อย่างเงี้ยเนี่ยครับกด A ทีก็มาสุด อย่างเงี้ย mark in นะครับกดตัว I นะครับ I อย่างนี้นะครับตัว I นะครับ I love you นะตัว I love you เนี่ย แล้วก็มาตรงท้าย เนี่ยนะครับ มาตรงท้ายก็กด O นะครับ O out เนี่ยนะครับ in เข้า out ออกเนี่ยนะครับเนี่ยตอนท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะไป export งาน แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ FILE เขาอ่านว่าอะไร ไม่มั่นใจนะครับไฟล์หรือเปล่า นะครับไม่ค่อย ถนัดภาษาอังกฤษมาก แต่ก็พอคุ้นๆ ลงมาที่ สังเกตไหมครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า export export นะครับ ขยับ มาที่ คำว่า เนี่ย print to file ใช่ไหมครับ print to file print to fill print to file นะครับ คลิกซ้ายนะครับ เนี่ย ทีเนี้ยเขาจะถามเราว่าเนี่ยมันมีเยอะว่าเราจะแปลงเป็นอะไรนะครับ อย่างผมจะแปลงเป็น AVI ทั่วไปก็คือเนี่ยนะตัวนี้ตัวที่ เนี่ยบรรทัดยาวตัวที่2 HQX อะไรประมาณนี้ครับ อย่างเนี้ยพอเราจะแปลงไฟล์ออก อย่าลืมนะครับ สี่เหลี่ยมที่เห็นอยู่ประมาณ4ช่องเนี่ย เรามาติ๊กเครื่องหมายถูกที่ export เนี่ยนะครับ between in and out ก็ in and out เหมือนที่เรา mark ไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับ หัวกับท้าย ที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ เนี่ย เพราะสมมุติว่าเรามีงานค้างอยู่ในไทม์ไลน์ตัวเนี้ยเยอะๆ ถ้าเราไม่ mark in mark out เขาก็จะ export ออกมาหมดเลย นอกเหนือจากที่เราไม่ใช้ด้วย เพราะเราดึง ส่วนของ ภาพนิ่งหรือวิดีโอต่างๆ มาไว้ใน ไทม์ไลน์เยอะ บางทีอาจจะลืมนะครับ บางที นี่นะครับ ติ๊กนะครับ ตรงนี้ export between in and out นะครับ แล้วเราก็มาที่ export ตัวนี้นะครับ ติ๊กซ้าย เนี่ย เขาก็จะถามว่าให้เราเก็บไว้ที่ไหนนะครับ อย่างไฟล์ไม่ยาวอย่างนี้ ผมจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปก็ได้หน้าจอนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ว่า งาน วันแต่งนะครับ พิมพ์ง่ายๆ ให้จำได้นะครับ พิมพ์ให้จำได้นะครับ พิมพ์แล้วกะเวลา งานเสร็จบางทีในจอของเราจะมีอะไรเยอะแยะมากมาย อยู่หน้าเดสก์ท็อปหรือไดดี เยอะแยะมากมายแล้วก็ พิมพ์ที่เอาที่เราสะดวกแล้วก็จำง่ายนะครับ แล้วก็มาขวามือสุด คลิกซ้ายทีนะครับคำว่า save ตัวนี้นะครับคลิกซ้าย เนี่ยนะครับ ตอนนี้ มันกำลัง Export เนี่ยครับแปลงเนี่ยอัจฉริยะมากนะครับ EDIUS เนี่ย อันนี้คืองานเราไม่ยาวมากก็จะมีเยอะ ต่อไปเราจะกลับไปดูที่หน้าเดสก์ท็อป ว่างานที่เรา Export เมื่อกี้นะครับ ย่อตัวนี้ลงมาไว้ก่อนนะครับ ย่อ เนี่ยเห็นไหมครับงานวันแต่งมาอยู่นี่นะครับ เช็คดูนะครับ double click ดู เนี่ยออกมาแล้วครับ เนี่ย ก็คือ ง่ายมากเลยครับ สำหรับ EDIUS6 ต่อไปนะครับตอนนี้ไฟล์ก็จะเป็น AVI นะฮะ ไฟล์เป็น AVI อยู่ ตอนต่อไปนะฮะเดี๋ยวจะบอกวิธีการแปลง เพื่อ อัพลง YouTube หรือ ลงเป็นมือถือเครื่องมือถืออะไรก็แล้วแต่นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีจ้ะ